สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับตัวแทนกลุ่มดีของวันนี้นอนมานะครับ จะมาทำโจทย์นะครับผม โจทย์คือเมธาวีต้องการล้อมรั้วที่ดิน รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพื่อเลี้ยงเป็ดโดยที่ดินด้านหนึ่งติดแม่น้ำไม่ต้องล้อมรั้ว ถ้าเธอมีลวดยาวหกสิบเมตร และเป็ดตัวหนึ่งต้องใช้พื้นที่ห้าตารางเมตร จงหาว่าเมธาวีจะเลี้ยงเป็ดได้มากที่สุดกี่ตัวนะครับผม นี่นะครับ พื้นที่ พื้นที่เลี้ยงเป็ด ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแม่น้ำนะฮะ ครับกำหนดให้ รั้วด้านกว้างนะครับ แทนเป็น x เมตรนะครับ นี่ครับด้านกว้าง แล้วก็ด้านยาวคือด้านบนนะครับ ก็เป็นหกสิบนะครับ เราต้องการหาพื้นที่นะครับ ก็คือด้านยาวจะเหลือหกสิบลบสอง x เมตรนะครับ เราจะมาหาพื้นที่นะครับผมพื้นที่ของสูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็คือกว้างคูณยาวนะครับ ก็ y คือกว้างคูณยาว ก็จะเท่ากับ x หกสิบลบสอง x นะครับผม แล้วก็เอา x คูณเข้าไปด้านในครับ ก็จะเป็น y เท่ากับหกสิบ x ลบสอง x กำลังสองครับ x คูณกับหกสิบแล้วก็ x คูณกับสอง x นะครับผม เราได้มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็สลับที่นะครับ เพื่อให้เป็น a b c จะได้แทนสูตรจุดสูงสุดได้นะครับ y นะครับ ก็จะเป็นลบสอง x กำลังสองบวกหกสิบ x นะครับ แล้วก็ต่อไปหาจุดสูงสุดนะครับ ก็ สูตร พื้นที่สูงสุด เอ้ยไม่ใช่พื้นที่ครับ จุดสูงสุดนะครับ ก็คือ สี่ เอ ซี ลบ B กำลังสอง ส่วนที่ สี่ เอ นะครับ ก็จะได้เป็น สี่ เอ คือ ลบสองนะครับ แล้วก็ C คือศูนย์ เพราะว่าไม่มีนะครับ ลบกับ B กำลังสองก็คือหกสิบกำลังสอง ส่วนด้วย สี่ ลบสองนะครับ พอคิดออกมาแล้วครับ ก็จะได้เป็นลบสามหกศูนย์ศูนย์ส่วนด้วยลบแปดนะครับ แล้วก็เอามาตัดกันมาหารนะครับผม ก็จะได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ยังแต่ยังไม่จบนะครับ คือ นี่ครับ เป็ด ตัวหนึ่งต้องใช้พื้นที่ ห้า ตารางเมตรนะครับ อันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ก็คือต้องเอามาหารห้านะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า เป็ดจะดูจะได้กี่ตัวนะครับผม ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ หาร ห้า ตัวนะครับ ก็จะได้เป็น เก้าสิบ ตัวนะครับ กลุ่ม วันนี้ นอนมาตัวแทนดีนะครับผม ขอบคุณครับ